สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวก่อนดูดวงอยากคุยกับคุณคุณนิดนึง ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ชื่นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้มากๆ มาดูดวงของคุณในเดือนนี้กัน สำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาจนถึง สิบสี่ มิถุนา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่พฤษภ อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะในเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจรเป็นมหาจักรแต่ว่าดาวไปอยู่ในภพมรณะ แล้วราหูเจ้าเรือนการงานที่จรทับลัคน์คุณอยู่ อาจจะทำให้คุณมีความเบื่อหน่ายวิตกกังวลในเรื่องของการงานอยู่บ้าง หรือคุณทำงานหนักมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อน ทำให้คุณเครียดแล้วก็พานเบื่อได้ รู้สึกทำงานแล้วมันไม่มีความสุขไม่สนุกกับงานเหมือนที่เคยคุณอาจจะวิตกกังวลในเรื่องของอนาคตในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของชีวิตคุณ พอตัวคุณมาจรอยู่ในภพมรณะเนี่ยต้องระวังการตัดสินใจสักนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรคิดให้รอบคอบ ทบทวนให้มั่นใจก่อนทำ second opinion นะ แล้วค่อยตัดสินใจเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ มรณะหมายถึงต่างประเทศ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณมีการเดินทางไกลอันนี้โอเคนะ ถูกกับมรณะเลย หรือคุณอาจจะจบอะไรบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ คุณมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะจากภพมรณะเนี่ย เดือนหน้าตัวคุณจะจรเข้าภพสุภะ ซึ่งหมายถึงความดีงาม ความก้าวหน้าเพียงแต่ศุกร์ตัวคุณไปจรเจอเสาร์ ซึ่งดาวคู่นี้เขาก็เป็นดาวคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นในความสำเร็จความก้าวหน้าของคุณมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนักนะ ยังมีอะไรให้ต้องฟันฝ่า แต่ว่าดีกว่าอยู่ภพมรณะแน่ อ่า ศุกร์จะยกเดือนหน้า งั้นเดี๋ยวเดือนหน้าเราค่อยว่ากันเนาะ เอาเดือนนี้ก่อน มาดูในเรื่องของการงาน ดาวราหูเจ้าเรือนการงานจรทับลัคน์ จริงๆราหูทับลัคน์ชาวพฤษภดีนะ เป็นราหูที่ให้คุณ เพียงแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยจรอยู่ด้วยกัน จรร่วมกันมันทำให้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานเบื่อเครียดกดดัน แต่ว่าพอวันที่ แปด พฤศจิกาดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะของคุณไปจรอยู่ในภพการงาน พฤหัสเป็นดาวที่ประทานความสำเร็จให้คุณกับทุกคนทุกราศี และพฤหัสของชาวพฤษภเนี่ยเรือนหนึ่งเป็นเรือนลาภะด้วยเป็นเรือนดีภพดีดาวดีนะ ยิ่งจะทำให้การงานของคุณมีความโดดเด่นมีความก้าวหน้า ผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมให้คุณเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จได้รับเกียรติได้รับการยกย่อง มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่สำคัญเรียกว่าดวงงานตอนนี้กำลังขึ้นนะกำลังที่จะรุ่งเรืองแล้วก็ก้าวหน้า วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาดาวพุธดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็พุธอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยแล้วก็ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุจรมาเล็งดาวการงานของคุณทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีงานเพิ่มหรือมีงานใหม่ๆเพราะปุตตะนี่แปลว่าอะไรใหม่ๆนะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่คุณจะมีงานใหม่มีอาชีพที่สองมีรายได้เสริมมันทำให้เรื่องงานมีเพิ่มขึ้นเงินก็เพิ่มขึ้นด้วยแล้วการงานของคุณจะมีความมั่นคงทำให้คุณสบายใจได้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุที่เล็งลักทำให้คุณมีโอกาสที่จะสร้างตัวตนได้สำเร็จมีความมั่นคงมีหลักทรัพย์เพิ่มนะหลายๆท่านก็มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถแล้วเสาร์เจ้าเรือนสุภะเองก็จรเป็นเกษตรอยู่เป็นโอกาสดีของคุณที่จะเติบโตมีความก้าวหน้าในชีวิตมีความมั่นคงในชีวิตได้อยู่แล้ว ในเรื่องของการเงินดาวพุธเจ้าเรือนการเงินของคุณในครึ่งเดือนแรกจรอยู่ในภพอริถ้าในเรื่องของด้านรายได้เนี่ยมันต้องยากๆนิดนึงอ่ะพอไปจรร่วมกับอริไปจรอยู่ในภพอรินะ คือการเงินอาจจะต้องมาจากการแก้ปัญหาการวิ่งชนปัญหาต้องวุ่นวายยุ่งยากต้องเหนื่อยๆหนักๆหน่อยถึงจะได้ตังค์หรือได้เงินจากการแข่งขันชิงรางวัลพุธอีกเรือนเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงโชคลาภลอยนะหรือว่ารายได้เสริมก็ได้ โชคจากการเสี่ยงก็ได้เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีโชคจากการเสี่ยงได้โชคที่ไม่คาดฝันได้โชคลาภลอยจรร่วมเจ้าเรือนพันธุก็ตามฟอร์มนะถ้าใครจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็เลขบ้านเลขรถเลขโทรศัพท์มือถือคุณที่ขอกู้นะยื่นกู้เอาไว้จะซื้อบ้านซื้อรถได้เป็นหนี้สมใจ ในเรื่องของรายได้เนี่ยเรียกว่าชาวพุทธค่อนข้างดีนะมีรายได้เข้ามาได้หลายทางทีนี้มาดูในเรื่องของรายจ่ายดาวการเงินที่จรในภพอริเนี่ยทำให้มีค่าใช้จ่ายมากนะคุณจะหมดเปลืองไปกับหลายสิ่งเพศตรงข้ามนำความเดือดร้อนมาให้นะระวังด้วยเรื่องคำพูดคำจาเพราะว่าพุธคุณอยู่กับอาทิตย์อยู่กับอังคารอย่างเงี้ยนะ วาจาเป็นพิษคำพูดเป็นภัยพูดด้วยอารมณ์โมโหพูดด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรใส่อารมณ์ในการพูดมากๆเนี่ยระวังจะมีคดีความตามมา รวมถึงอย่าค้ำประกันใครเด็ดขาดนะ อย่าให้ใครยืมเงิน มีโอกาสเสียเงินเดือดร้อนภายหลัง วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ แล้วก็เจ้าเรือนปุตตะด้วย จรร่วมกับอาทิตย์เข้าภพปัตตนิเล็งลักษณ์ อ่าทีเนี้ยการเงินการทองของคุณจะดีขึ้นอีกนะ คือเดิมก็ได้ดีอยู่แล้ว มันอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่ยังได้นะ แต่พอดาวการเงิน ดาวปุตตะ ดาวโชคลาภมาเล็งลักษณ์ เอ่อ เขาบอกว่ามันเป็นจังหวะเก่งบวกเฮงอ่ะ คนจะรวยเนี่ยมันต้องมีโอกาสมีจังหวะดีๆเข้ามา เพราะจนตอนนี้ดาวการเงินดาวโชคลาภคุณเล็งลักษณ์ ทำให้คุณหาเงินได้ง่ายหาเงินได้เยอะ การเงินของคุณจะคล่องตัว มาพร้อมเลยเห็นไหมทั้งจังหวะทั้งโอกาส ทั้งสติปัญญา เพราะพุธกับอาทิตย์นี้เป็นดาวคู่สติปัญญาเลยนะ ไหวพริบ มันจะทำให้คุณมองหาโอกาสเก่ง หาช่องทางในการสร้างรายได้เก่ง คือคุณจะหาโอกาสให้ตัวเองได้เก่งอะนะ แต่ว่าอย่างที่เตือนพุธกับราหูยังไงก็แล้วแต่เขาเป็นคู่คดีความเรื่องฟ้องร้องระวังด้วย ในเรื่องของความรัก ดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิของคุณตอนนี้จรเป็นประอยู่ในภพอริร่วมอาทิตย์ร่วมพุธเลย คุณที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดอะคุณจะเถียงจะทะเลาะกันมีปัญหากันเพราะคำพูดคำจา พูดจาแรงๆใส่กันไม่ถนอมน้ำใจกันนะ ถ้าเป็นไปได้เวลาที่อารมณ์ขึ้นเนี่ยอย่าเพิ่งคุยกันอย่ามาเผชิญหน้ากันต่างคนต่างไปก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆแล้วค่อยกลับมาคุยกันจะดีกว่านะอดทนแค่ครึ่งเดือน เพราะว่าเดี๋ยวพอวันที่สิบเจ็ดไปแล้วเนี่ยดาวพุธกับดาวอาทิตย์เขายกออกมันเหลืออังคารดวงเดียวคุณก็จะไม่ค่อยคือร้อนเนี่ยคุณร้อนอยู่แล้วล่ะพูดถึงอารมณ์นะแต่ว่ามันก็จะเบาลงนะมันจะดีขึ้น ส่วนคุณที่ยังไม่มีคู่ เอาจริงๆเนี่ยคุณมีโอกาสเจอนะในแวดวงการทำงานอะไรแบบนี้เพราะดาวพฤหัสเองก็จรอยู่ในภพการงานหรือว่ามีคนแนะนำให้ผู้ใหญ่แนะนำนะแต่ว่าถ้า จะมองกันจริงมองกันจริงๆในเดือนเนี้ยพฤษภยังไม่ควรที่จะสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ตัวคุณเองไปจรอยู่ในภพมรณะเนี่ยคุณเองก็ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักเอาจริงๆนะแล้วศุกร์เป็นดาวความรักด้วยพอความรักตกมรณะเนี่ยถึงมีมามันก็จะมีเรื่องให้วุ่นวายมีเรื่องหงุดหงิดหรือมีอะไรที่มันมันยังคาดหมายคาดเดาไม่ได้เนี่ยพอศุกร์มรณะความรักที่มีมันอาจจะไม่ค่อยโอเคไม่สมใจนะเพราะฉะนั้นถ้าผ่านได้ผ่านก่อนแต่ถามว่ามีโอกาสเจอไหมคุณมีโอกาสเจออยู่แล้วเพราะพุธกับอาทิตย์มาจรอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยพุธคุณเป็นเจ้าเรือนปุตตะซึ่งหมายถึงความรักครั้งใหม่การได้พบรักใหม่เนี่ยพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินมันเป็นภพที่ได้มาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสเจอไหมมีโอกาสเจออาจจะคนเคยคุ้นกันมาก็ได้นะเพราะอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนพันธุหมายถึงคนที่คุ้นเคยกันคนที่เคยรู้จักกันมาอยู่แล้วหรือว่า เอ่ออาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์แต่เคยคุยคุยอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะเพียงแต่จังหวะมันยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนื่องจากดาวปัตตนิคือดาวอังคารของคุณอยู่ในภพอริแล้วเดือนนี้ไม่ย้ายด้วยนะยังอยู่ในภพอริดาวศุกร์ดาวของความรักอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบตัดสินใจนะค่อยดูค่อยศึกษาไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอดาวจังหวะดีๆแล้วค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายนี่คือภาพรวมของชาวพฤษภในเดือนพฤศจิกายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า